สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่สูงสุดแดนสยามครับที่ดอยอินทนนท์ครับกับเจ้า Zontes 368G ครับจะไปลุยดอยม่อนไหนเดี๋ยวตามกันดูครับ สำหรับ Zontes 368G นะครับก็จะเป็นรถในแนว Adventure Scooter ครับจะไปทางธรรมดาธรรมดามันก็เป็นไปไม่ได้ครับก็เลยนัดเจ้าโอโมโตโมเมนต์ครับในการลุยครั้งนี้ครับ
มาถึงฮอดแล้วครับ เดี๋ยววงเวียนเลี้ยวขวาไปทางแม่ฮ่องสอนเลยครับ
โอ้วันนี้นะครับมาลุยกันทั้ง T7 นะครับทั้ง Triumph โอ้แต่ละคันนี่คือ เซียนๆกันทั้งนั้น โดนหลอกไปเชือดหรือเปล่า
ชีวิตเราทั้งหมดเป็นการเดินทาง ข้ามผ่านแม่น้ำท่ามกลางความหวาดกลัว คลื่นทรายร้อนลมฝ่าฟูผ่านได้การผจญภัยของเรายังไม่จบ ขึ้นเขาก้าวฝ่าทะเลทรายไกล ทะเลลึกเข้าภูเขาใน ทุกก้าวท้าทายสิ่งใหม่เสมอ
เติมน้ำมันก่อนเข้าไปครับ300กว่า10 ลิตร สำหรับม่อนแรกที่เราจะเข้าไปนะครับก็คือกลอเซโลครับซึ่งเราจะขึ้นทาง18กิโลครับซึ่งเป็นเส้นทางที่หลายคนเนี่ยบอกกันเป็นเสียงเดียวครับว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะชันมากครับเตรียมตัวพร้อมก็ลุยครับ
ฝันเราก็จะข้ามไปได้ ความกล้าหาญเป็นพลังในการก้าว ขึ้นเขาก้าว
นี่ก็เป็นแม่สำแลบครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ สุดเขตแดนประจิมครับ ที่สารวินครับ ที่แม่สำแลบณจุดนี้นะครับเราสามารถล่องเรือไปได้ครับแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่แนะนำครับเพราะว่าทางเมียนมาเนี่ยเขามี ยิงกันอยู่นะครับ
รถวิ่งไปทางที่ไม่มีสิ่งใด ฝ่าภูเขาและป่าทุก ใจ
ทางช่วงนี้ก็จะฝุ่นหน่อยครับ
ในช่วงขาขึ้นในเส้นทาง 18 กิโล ต้องบอกเลยครับว่าเครื่องยนต์ของเจ้า Zontes 368G เนี่ยให้กำลังที่ดีมากครับ เรียกว่าเนินชันแค่ไหนก็ขึ้นได้สบายครับ แต่หากเจอทางร่วนๆแบบนี้นะครับ ให้ทำการปิด traction control ครับ จะสามารถตะกุยขึ้นไปได้อย่างสบายมากขึ้นครับ
มาเที่ยวอย่างเงี้ยบอกเลย กำลังรถเหลือครับ ตอนนี้นะครับคือผม ปิด ABS ไปแล้วก็ปิด traction control ไปครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ปิดเนี่ย เวลาเราขึ้นเนินชันๆเนี่ย มันจะตะกุยไม่ค่อยดีครับสำหรับ traction control
ภูเขาใน ทุกก้าวท้าทายสิ่งใหม่เสมอ การเดินทางนี้ไม่มีที่สิ้นสุด
ถึงแล้วครับขุนกอเซโร
เนี่ยครับจริงๆเนี่ยคือ พกมาหมดแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ถุงนอน อะไรเนี่ยคือพกมาหมดแหละ แล้วแบบยัดทุกอย่างเนี่ยยัดไปในใต้เบาะ ของเจ้า Zontes 368G ได้หมดเลย แต่คือมาที่นี่ นี่เรามาเช่าเต็นท์เอา 150 บาท พร้อมเครื่องนอน เช่าๆไปเถอะอุดหนุนเขาครับ วันนี้ที่กอเซโลครับก็น่าจะเป็นวันที่ผมเคยมาและเจอหมอกเยอะที่สุดเท่าที่เคยมาที่กอเซโลแล้วครับ สุดจริงๆวันนี้ หนาวด้วยครับ
เดินทางกันต่อครับ
รถวิ่งไปทางที่ไม่มีสิ่งใดหยุด ฝ่าภูเขาและป่าทึบที่ข้าเห็น จิตใจดวงเป็นเสียงรอบกายดังก้อง
วันนี้เราจะไปนอนริมน้ำกันบ้างครับ ในช่วงขาลงไปยังบ้านสบเมย จะเป็นช่วงขาลงยาวๆครับ น่าจะไม่ต่ำกว่า 5 กิโลเมตร เป็นทั้งหินลอยและก็ค่อนข้างชันครับ การปิด ABS ล้อหลังช่วยได้เยอะมากครับ และจากการเบรกยาวๆ ระบบเบรกจากเจจวน สัญชาติสเปน ก็ทำได้เป็นอย่างดีครับ ไม่มีอาการล้อล็อก หรือว่าเบรกหายแต่อย่างใด ซึ่งถือว่าเป็นระบบเบรกที่ทำมาดีมากครับ
เป็นการเดินทาง ข้ามผ่านแม่น้ำท่ามกลางความหวาดกลัว
ก็บ้านสบเมยครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างต่อครับ
ผ่านได้การผจญภัยของเรายังไม่จบ ขึ้นเขาก้าวฝ่าทะเลทรายไกล ทะเลลึกเข้าหมู่ภูเขาใน
บ้านสบายแคมป์ครับ
ท้าทายสิ่งใหม่เสมอ การเดินทางนี้ไม่มีที่สิ้นสุด
โอ้วิวริมน้ำเลย
อันนี้บ้านสบายแคมป์ครับ ซ้ายน้ำเมยครับ แล้วก็ขวา สารวิน
เตี่ยลงเตี่ยลงเตี่ยลง
แล้วก็ นี่ครับมาบรรจบกัน ก็เป็นแม่น้ำสารวิน ช่วงเย็นๆครับ เด็กๆเลิกเรียนเสร็จก็จะมาขึ้นเรือกลับบ้านครับ มีให้เช่าเต็นท์ด้วยครับ ก็เลือกที่จะเช่าเอาเพราะว่า ไม่อยากที่จะต้องมากางเต็นท์นะครับ โดยที่เต็นท์เนี่ยจะราคาอยู่ที่ 490 บาทครับ สามารถนอนได้2คนครับ สองอย่างนี้เมนูอะไร เมนูอะไร
ก็ที่ไปถามมาเขาว่ามีปลากดเสียม
อันไหนปรากฏเสียม
ปลาหมู ผมก็ไม่รู้ว่าในชามไหนมันเป็นปลาแต่ว่าโอ้โหปลามันชิ้นใหญ่นะมันเป็นปลาหนังอันนี้น่าจะปลากดเสียม
แล้วอันนี้มันตัวเล็กหรือเปล่า
อันนี้ก็ ตัวเล็กกว่าดูแล้วน่าตัวเล็กกว่าเนี่ยน่าปลาหมู
ถึงที่นี่จะไม่มีทะเลหมอกครับ แต่นี่ครับ หมอกเต็มพื้นที่เลยครับ หนาวนะครับวันนี้
ก่อนเดินทางครับก็ต้องมาปรับกัน ปิด TCS ก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปปิด ABS เข้าเมนูก่อน แล้วก็ไปที่ โหมด Ride Control ครับ เสร็จแล้วเลือกตรง ABS แล้วก็ตอนนี้มัน Turn on เปิดอยู่ ABS หน้าหลัง เราเลือกเป็น Turn off Rear ABS ครับ คือปิด ABS ล้อหลัง โอเค เรียบร้อย เนี่ยเห็นไหมโลโก้จะขึ้นละว่าปิด ABS ล้อหลัง แค่นี้ก็ลุยสนุกแล้วครับสำหรับทาง ฝุ่นทางลุยๆแบบนี้ครับ วันนี้ออกเดินทางกันแต่เช้าครับ8 โมงกว่ายังไม่9 โมงเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปกันที่ดอยสอยมาลัยที่ตากครับ ก็อีกไกลครับ น่าจะไปถึง ค่ำๆแหละผมว่า เดี๋ยวครับพี่ ครับไว้มาเที่ยวใหม่ ครับ
วิ่งไปทางที่ไม่มีสิ่งใดหยุด ฝ่า ภูเขาและป่าทึบที่ข้าเห็น จิตใจตื่นเป็นเสียงรอบกายยังก้องโลกนี้คือที่แห่งการผจญภัย
โอ้โห เปียกหมด
ขึ้นเขาก้าวฟ้า
นี่ช่วงนี้ก็จะเป็นขาขึ้น ชันๆแล้วครับ ใช้โหมด E นะยังไม่ได้ใช้โหมด S ยังเจอทะเลหมอกอยู่นะครับช่วงนี้พอเช้าอยู่
ไม่มีที่สิ้นสุด ชีวิตเราทั้งหมดเป็นการเดินทาง ข้ามผ่านแม่น้ำท่ามกลางความหวาดกลัว คลื่นทรายร้อนลมฝ่าฝูผ่านได้การผจญภัยของเรายังไม่จบ
แวะเติมน้ำมันกันที่แม่ละมาดครับก่อนที่จะขึ้นไปดอยสอยมาลัยครับ
ทะเลลึกเข้าหมู่ภูเขาใน ทุกก้าวท้าทายสิ่งใหม่เสมอ การเดินทางนี้ไม่มีที่สิ้นสุด
ถึงแล้วครับ ทางขึ้นดอยสอยดาวดอยสอยมาลัยครับ น่าจะมาเกือบถึงด่านปิดครับ ก็ เขาบอกว่าขึ้นได้
มองไปข้างหน้าฟ้าทางไปในวิสัย ฝันเราก็จะข้ามไปได้ ความกล้าหาญเป็นพลังในการ ขึ้นเขาก้าวฟ้าทะเลทรายไกล ทะเลลึกเข้าหมู่ภูเขาใน ทุกก้าวท้าทายสิ่งใหม่เสมอ
เข้านู่นเลยไปนู่น
การเดินทางนี้ไม่มีที่สิ้นสุด
มันหนักนะมันไม่ใช่เบานะไอ้รถเนี่ย อ้าว กางเต็นท์เรียบร้อยครับ วันนี้บนสอยมาลัยนี่มีลมพอสมควรครับ แล้วก็ หนาวเอาเรื่องครับเย็นเอาเรื่องครับวันนี้ ลมไม่กลัวนะขออย่าฝนแล้วกัน เช้าแล้วครับที่ดอยสอยมาลัยครับ
สรุปการใช้งาน Zontes 368G ครับ จากการตะลุยจากยอดดอยอินทนนท์กอเซโล บ้านสบเมย และขึ้นมาที่ดอยสอยมาลัย ไม่ใช่แค่เฉพาะสมรรถนะของตัวรถที่ทำได้เป็นอย่างดีครับ แต่ฟีเจอร์ต่างๆในตัวรถก็ถือว่าให้มาเยอะจริงๆครับ กุญแจเป็นแบบ smart key และจอแสดงผลแบบ TFT ซึ่งแสดงผลได้อย่างชัดเจน อีกทั้งยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลาย ตามรูปแบบที่เราต้องการครับ ที่ชอบมากก็คือมีการแสดงผลความดันลมยางทั้งหน้าและหลัง ซึ่งมีประโยชน์ต่อผู้ใช้เป็นอย่างมากครับ และที่สวิตช์แฮนด์ก็ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างครบถ้วน อีกทั้งยังมีไฟใต้สวิตช์ที่ดูสวยงามและมองได้อย่างชัดเจนครับ และที่ดีมากสำหรับการนำไปลุยก็คือโช้คอัพหน้าแบบ Upside Down ที่ปรับได้ทั้ง Compression และ Rebound ครับสำหรับตัวผมมองว่าหากเดิมๆจากโรงงานแอบติดกระด้างไปบ้างครับเวลานำไปลุยต้องปรับลด Compression ลงอีกเล็กน้อยครับให้เหมาะสมตามน้ำหนักของผู้ขี่จะลุยได้อย่างนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนโช้คอัพหลังเป็นแบบ sub tank ที่สามารถปรับ preload และ rebound ได้ครับ แนะนำให้ปรับเซตให้เหมาะสมตามน้ำหนักคนขี่และน้ำหนักการบรรทุกจะขับขี่ได้สนุกมากขึ้นครับ ยิ่งมาใช้กับล้อซี่ที่ไม่ต้องใช้ยางในล้อหน้าขนาด 17 นิ้ว ล้อหลังขนาด 14 นิ้ว เรียกได้ว่าขี่ได้สนุกและรูดผ่านหลุมได้อย่างสบายครับ อีกทั้งในการเล่นโค้งต่างๆ ก็ทำได้อย่างมั่นใจเลยทีเดียวครับ ระบบเบรกก็ถือว่าเป็นพระเอกของรถคันนี้เช่นกันครับ เป็นระบบเบรกที่สามารถใช้งานในเส้นทางลุยๆได้อย่างมั่นใจครับ มีน้ำหนักในการเบรกที่พอเหมาะ และอีกทั้งยังสามารถปิดเปิดระบบเบรก ABS ได้ด้วยครับ เวลานำไปลุยในเส้นทางที่ชันและลื่น การปิดระบบ ABS ช่วยในการลุยมากยิ่งขึ้นครับ กล่องเก็บของใต้เบาะก็ให้มาขนาดใหญ่มากครับ ทริปนี้ผมไม่ต้องพกกระเป๋าเลยครับ ทุกอย่างยัดใต้เบาะเหลือเฟือครับ อีกทั้งตัวรถยังมีพอร์ต USB 3 จุดที่คอนโซลหน้า กระเป๋าข้าง และใต้เบาะ เรียกได้ว่าสามารถนำอุปกรณ์ชาร์จได้ทุกจุดเลยครับ สำหรับสายลุยที่กลัวรถจะล้มและเสียหาย ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะตัวรถมี crash bar มาให้จากโรงงาน ซึ่งยึดในจุดที่สามารถป้องกันอุบัติเหตุได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับ ชิลบังลมหน้าสามารถปรับได้ 5 ระดับ กันลมเข้าหาตัวได้เป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะในช่วงอากาศหนาวๆ บังลมได้เป็นอย่างดีครับ ไฟหน้าแบบ LED Projector ใครที่คิดว่าอยากจะไปติดสปอตไลท์เพิ่ม ผมว่าไม่จำเป็นเลยครับ เฉพาะไฟหน้าของตัวรถ ความสว่างก็ดีเยี่ยมอยู่แล้วครับ ยิ่งมีไฟตัดหมอกติดมาจากโรงงาน ถือว่าครบแล้วครับ สำหรับสิ่งที่ผมชอบที่สุดสำหรับ Zontes 368G ผมขอยกให้เครื่องยนต์ขนาด 368 cc บล็อกนี้เลยครับ เพราะให้กำลังในช่วงต้นที่ดีมากครับ เส้นทางที่เคยคิดว่าชัน กลับกลายเป็นใช้คันเร่งเพียงเล็กน้อย ก็สามารถขึ้นไปได้อย่างสบายๆครับ จากที่ได้เจอเนินหินที่ต้องเทคตัวขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียว ไม่อย่างนั้นมีโอกาสที่จะติดร่องหินแน่นอนครับ กำลังของเครื่องยนต์สามารถดีดตัวรถขึ้นเนินได้อย่างสบายๆครับ และในการเดินทางไกลก็สามารถทำความเร็วแตะ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ครับ สำหรับทริปนี้ผมได้เดินทางประมาณ 1,000 กิโลเมตร อัตราการบริโภคน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อลิตรครับ สำหรับ Zontes 368G จะมีด้วยกัน 3 สีครับ คือสีดำ สีเทา และสีน้ำตาล ใครที่สนใจเข้าไปดูที่ตัวแทนจำหน่าย Zontes ได้ทุกสาขาครับ